สวัสดีทุกคน กลับมาต่อกันเลยในตอนที่ 53 ก็สวดมนต์ให้มีแท็กจูก่อนไปฟังกันนะทุกคน
พี่แท็กจูถูกโยนกระแทกกับตู้เก็บของจนหลังแทบหัก แต่ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นเซนย่าก็ใช้เท้าเหยียบไหล่ของเขาไว้ แรงกดมหาศาลทำให้กระดูกหัวไหล่ของแท็กจูเหมือนจะแหลก
อะไรกัน จะตายแล้วเหรอ นายไม่ได้เตรียมใจสำหรับผลลัพธ์นี้เลยเหรอ นี่มันเป็นผลลัพธ์ที่ความโอหังของนายนำพามาเอง เซนยาก็พูดเยาะเย้ยแต่พี่แท็กจูก็ตอบกลับไปว่า
และเป็นจุดจบที่ศักดิ์ศรีอันน้อยนิดของนายก่อขึ้นด้วย
เซนยาถอนเท้าจากไหล่แต่กลับย้ายมาเหยียบระหว่างขาของพี่แท็กจู ปลายรองเท้าบีบรัดหว่างขาของเขาอย่างแน่นหนาจนพี่แท็กจูต้องร้องโหยหวน ไม่คิดเลยว่านายจะทำเรื่องน่ารักน่ารักแบบนั้นจนคิดผิดไปเองสินะ เซนยาพูด
ยิ่งเซนย่าพูด รอยยิ้มยิ่งน่ากลัวขึ้น และแรงกดก็ยิ่งเพิ่มขึ้นจนพี่แท็กจูแทบสิ้นสติ เขาต่อยไปที่หน้าแข้งของเซนย่าอย่างสุดแรง แต่มันไม่สะทกสะท้านเลย เซนย่าถอนเท้าแล้วเตะไปพี่แท็กจู เป็นแค่ spy ยังไม่พอ ยังจะบุกรุกบ้านคนอื่นทำลายร่างกาย ลักทรัพย์ แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แถมยังทำลายทรัพย์สินสาธารณะอีก ก่อเรื่องไปทั่วเลยนี่นายน่ะ เซนย่าไล่เท้าจากท้องไปถึงซี่โครงของแท็กจู กระดุมเสื้อหลุดออกไปทีละเม็ดพี่แท็กจูก็แทบหายใจไม่ออก เรื่องพันนั้นเป็นจริงยังไงก็ช่าง แต่อย่างน้อยก็น่าจะจำคำเตือนของฉันใส่หัวไว้บ้างสิ
ก็อธิบายให้ฟังจึงเข้าใจแล้ว ไม่ใช่เหรอ ว่าแค่ไม่ต้องมายุ่งกับของของฉันก็พอแล้ว มันยากขนาดนั้นเลยเหรอเซนยาพูดอย่างชุนเสียว
กระดุมเม็ดสุดท้ายหลุดออกไป ที่แท็กจูถูกยกคางขึ้นมาสบตากับเซียนยา ที่กำลังมองด้วยสายตาที่สงบนิ่ง แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ในเมื่อทำของของคนอื่นพัง ก็ต้องชดใช้ตามสมควรสิ ใช่ไหม เพราะฉันไม่ทำธุรกิจที่ขาดทุนหรอกนะ จากนี้ไปเนี่ยคงต้องขยันคิดหาวิธีมีชีวิตรอดแล้วล่ะ พี่แท็กจูถูกเหวี่ยงลงบนโต๊ะ ใบหน้าสัมผัสกับความเย็นของโต๊ะกางเกงของเขาปลิวออกอย่างรวดเร็ว ก่อนที่พี่แท็กจูจะทันได้ขยับ
เซนย่าก็ตามมาและเริ่มบทลงโทษที่แท้จริง ความเจ็บปวดร้อนรนสิกระชากร่างของเขา
พี่แจ็คจูถูกบีบอัดให้รองรับสิ่งที่แข็งแกร่งและดุร้าย เขาดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง ตอนนี้นายคงจะชินกับการร้องไห้มากขึ้นบ้างแล้วจริงนะเซนยาพึมพำเสียงกระซิบเบาๆเลยยิ้มเยาะ พี่แจ็คจูได้แต่พึมพำคำขอร้องที่ไร้ประโยชน์ เซนยาก้มลงจูบที่เรือนผมของพี่แจ็คจูและถามว่านายคิดยังไงถึงได้กลับมาอีกกันนะ ความคิดที่ออกจากหัวนายเนี่ยช่างน่ารักดีจริงๆ เหมือนพี่แจ็คจูยังไม่ตอบเซนยาก็เริ่มลงโทษโดยการตบที่ช็อกโกแลตพุดดิ้งของเขาอย่างต่อเนื่อง พี่แจ็คจูทั้งเจ็บปวดและอับอายจนต้องเอาหัวโขกโต๊ะบ้าเอ้ย มันเจ็บนะสารเลวเซนยาไม่สนใจ
ในตัวนายจะมีค่าพอที่จะแทนที่อนาสตาเซียได้หรือเปล่าก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ในเมื่อสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ก็ต้องได้รับโทษตามสมควรใช่ไหมสัญญาตีที่พุดดิ้งของที่แท็กจูอีกความเจ็บปวดรวดร้าวทำให้ร่างกายของแท็กจูสั่นสัญญาพุ่งเข้าใส่พี่แท็กจูอย่างบ้าคลั่ง
ครั้ง
ในที่สุดก็ปลดปล่อยอารมณ์ทั้งหมดออกมา และเอ่ยประโยคสุดท้ายด้วยเสียงอันแผ่วเบา วันเนี้ยน่ะนายจะได้ร้องไห้ฟูมฟายแล้วละแท็กจู
ก็จบไปแล้วนะในตอนที่ 53 <laughs> แกฉันจะว่าสงสารพี่กระต่ายอ่ะนี่จระเข้เผือกตัวนี้มันดุมากจริงๆ ดูซิไอ้บ้านี่นะมันจะไปสุดที่ตรงไหน ก็ไว้มาต่อกันใหม่ในตอนหน้านะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย